สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะขอพูดไทยผสมอีสานอีกเช่นเดิม ตรงกับวันที่ 10 กุมภา 2568 ครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งราคาหอมแดงศรีสะเกษ มีอยู่สองราคาเท่านั้นครับ ทั้งตลาดครับพ่อแม่พี่น้อง มีเบอร์ใหญ่กับเบอร์น้อย ใหญ่กะสิใหญ่คะน้อยเป็นใหญ่เด้อ ขั้นแรกคือ 24 บาทครับ นี่คนขายรอเด้อ เนี่ยบ่ใหญ่ท้ายหนาเลยดอก นี่ 24 บาทเด้อ เอาไปกับเรา 10 ถุงครับ ถุงละ 30 โลเด้อ ร้านเนี่ย สวยไม่สวยดูกันเอาเองพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตาคนไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็บอกสวย บางคนก็บอกไม่สวยนะครับ แล้วแต่คนมอง เอาดูเอาเอง คันนี้ก็บอกไหลเข้าไป ไหลเข้าไป ไหลไปอีก อันนี้ก็เป็นพันธุ์ยีราฟครับพ่อแม่พี่น้อง ขายาวอย่างกับเปรตครับผม เปรตวัดแจ้ง อันนี้ก็ 24 บาทนะครับ ก็ขาวบ้างเขียวบ้าง แดงบ้างครับ เพลงใหม่แหละ <laughs> เบื่อเพลง ถ่ายบ่แล้วจักเทื่อ เพลงมาก็ติดลิขสิทธิ์ไว้พี่น้อง ต้องรีบถ่าย อันนี้ 24 บาท ไป 26 บาทเร็วๆ ครับให้พี่น้อง มีสองราคาเด้อ อันนี้ 26 บาทครับ 26 บาท อ่ะ เพลงมาแล้ว เอาบอก 26 แล้วปิดคลิปเลยเนาะ 26 บาท ให้ดูสักหน่อยเนี่ย อ่ะ นี่ 26 บาทครับ 26 บาท อ้าว ปิดคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้เนี่ย